สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชอบดูซีรีส์จีนค่ะ เราก็จะดูซีรีส์จีนเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ ขอพูดถึงเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตค่ะ ซึ่งก็จบไปได้ระยะสั้นๆแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็ยังมีกลิ่นอายให้คิดถึงอยู่ เพราะว่ามันยังมีหลายๆประเด็นเลยทีเดียวที่ก็ยังอยาก อยากจะอยากรู้นะ อยากจะอยากได้คำตอบอยู่นะคะสำหรับเรื่องข่าวข่าวของซีซั่นที่สองนั้นนะคะ ก็ไม่มีการยืนยันจากสำนักไหนเลยจริงๆว่ามันจะมีแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็มีแค่ข่าวว่าเออมันมันน่าจะมีนะ มันควรจะมีนะ มันไม่ควรจะปล่อยทิ้งค้างเติ่งไว้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะคะ ก็อย่างเราดูไปแล้วซีซั่นแรกนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่แบบคนดูอ่ะจะพบคำถามที่น่าสนใจมากมายนะคะ เรามาดูกันนะคะ อย่างอู๋เฟิงเนี่ยส่งคนเข้าไปแอบแฝงตัวอยู่ในตระกูลกงได้สำเร็จมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็นักฆ่าที่ประสบความสำเร็จในการที่เข้าไปแฝงตัวอยู่ในนั้นได้เป็นเวลานานก็คือล้วนแต่เป็นนักฆ่าผู้หญิงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอินเฉียนะคะ เป็นซ่างกวนเฉียน เป็นอินเวยซาน หรือว่าเป็นมิ่งอู่จี้นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะสิ่งที่ชวนให้พวกเราคิดนะคะ มันก็มีตั้งมากมายนะคะ น่าดึงดูดจริงๆเลยค่ะ แม้ว่านะคะ คนในตระกูลกงนั้นจะรู้แล้วล่ะว่าตัวตนของผู้หญิงอ่ะที่แบบเข้าไปนะคะ อย่างรายชื่อที่หวานเอ่ยไปเมื่อข้างต้นเนี่ย ว่าเขานั้นเป็นอู๋เฟิงอ่ะ แต่ถามว่ายังมีชีวิตรอดอยู่ไหมนะคะ ก็มีเพียงแค่อินเฉียคนเดียวที่เสียชีวิตไปนั่นแหละค่ะเอาอย่างนี้ อย่างตอนอินเฉียก่อนที่จะเสียชีวิตไปโดยคนของอู๋เฟิงอ่ะนะคะ ก็คือถามว่าคุณชายเย่รู้ไหมว่าอินเฉียเนี่ยเป็นอู๋เฟิง เขาก็รู้นะคะ แล้วเขานั้นก็ยังปกป้องอินเฉียอีกต่างหาก ก็ไม่ได้คิดที่จะกำจัดนะคะ นักฆ่าคนนี้ออกไปจากตระกูลกงหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังตกหลุมรักนางอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ต่อจากนั้นนะคะมาถึงรุ่นใหญ่อย่างมิ่งอู่จี้กันบ้างค่ะ ก็อย่างกงหงวี่นะคะ ผู้เป็นอดีตของเจ้าสำนักเนี่ย ก็ยังแต่งงานกับนางเลยค่ะ ทั้งๆที่นะคะ ก็มีเรื่องราวข่าวล่ำลือกันว่ากงหงอี้ซึ่งเป็นพ่อของกงจื่ออี้นะคะ รักหลันฮูหยินสุดๆเลยอ่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังยอมแต่งงานใหม่กับมิ่งอู่จี้ ซึ่งมิ่งอู่จี้นั้นก็เป็นถึงระดับเหมยเลยเนาะ เป็นนักฆ่าของทางอู่เฟิงนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราคิดกันดูดีๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้ชายอ่ะรักผู้หญิงจริงๆ อย่างที่เป็นคำตำนานเล่าลือกันมาเนี่ยว่ารักหรันฮูหยินซึ่งเป็นแม่ของพระเอกสุดๆนะคะ แล้วท่านพ่อจะไปแต่งงานใหม่ทำไมล่ะใช่ไหม ก็ให้มิ่งอู่จี้อยู่ในตำแหน่งของแม่บ้านหรืออะไรไปก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเลื่อนขึ้นมาเป็นแม่เล็กอะไรแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยแต่ก็อีกนั่นแหละเนาะ ผู้ชายอ่ะอยู่ใกล้ผู้หญิงก็ ก็ต้องใช้คำว่ามันก็อย่างนี้แหละมันก็ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ความรักที่ถามว่าสองคนนี้เขารักกันไหม คือตามที่พวกเราได้รู้กันมาเนี่ยก็คือแม่เล็กก็มีความรักให้กับทางด้านของอดีตเจ้าสำนักเช่นเดียวกันนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเรื่องของหญิงกับชายมันก็มันก็ไม่พ้นกับเรื่องของความรักตกหลุมรักนี่แหละค่ะทางด้านของซ่างกวนเฉียนนะคะแล้วก็อินเวยซานนั้นนะจริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะเพราะว่าทั้งคู่ก็เกิดความรักเช่นเดียวกันแต่ว่ารักมากรักน้อยรักจริงใจไหมไม่จริงใจไหมอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะซ่างกวนเฉียนเนี่ยนางก็บอกกงซางเจี๋ยจริงๆว่าตัวเองอ่ะตัวนางเองนั้นเป็นของอู่เฟิงค่ะก็คือบอกมาแล้วอ่ะนะคะแต่จริงก็อย่างที่บอกว่ากงซางเจี๋ยก็เป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วแล้วก็บอกแล้วอ่ะตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะคะว่ากงซางเจี๋ยเป็นคนที่อู่เฟิงอ่ะกลัวมากที่สุดในตอนที่แบบว่าเริ่มต้นของเรื่องเลยนะคะเพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่เก่งที่สุดของตระกูลกงแล้วล่ะค่ะก็แต่ว่าพอมาช่วงหลังนะคะก็จะกลายเป็นพระเอกนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องแบ่งช่วงด้วยเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันในคอมเมนต์ว่าโอ้ยพระเอกต้องเก่งสุดสิใจเย็นๆดูไทม์ไลน์ของเรื่องด้วยนะจ๊ะ <laughs> พระเอกของพวกเรานี่แหมกงกงแหมค่อนข้างจะเยอะนะคะเกือบครึ่งเออเลยครึ่งเรื่องไปอีกเนาะกว่าจะเก่งขึ้นมานะคะฉากที่เป็นตำนานของเรื่องนี้นะคะก็คู่รองเนี่ยแน่นอนค่ะฉากที่อยู่ในในไออ่างน้ำตรงนั้นน่ะนะคะในถังน้ำอ่ะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคลาสสิกนะคะแล้วทุกคนก็มีความชอบกับคู่รองมากๆเลยค่ะแล้วในตอนที่มีฉากอาบน้ำในห้องน้ำนะคะซ่างกวนเฉียนนั้นก็ได้บอกด้วยว่าก็นางนั้นก็วางยาพิษแบบเตี้ยนจู่แต่ว่าเตี้ยนจู่นั้นยังไม่ตายนะคะแล้วซ่างกวนนะคะก็ยังเล่าให้ฟังว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่จะต้องประชุมอู่เฟิงอะไรแบบนี้ผู้นำของอู่เฟิงนะคะก็จะมา ร่วมพูดคุยคือมาให้โอวาทแล้วก็ให้แนวทางในการปฏิบัติใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยปกติแล้วเตี้ยนจู่จะต้องมาแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เตี้ยนจู่นั้นมาไม่ได้ก็ต้องแบบยกเลิกไปอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยทางด้านซ่างกวนเฉียนก็เลยบอกว่าต้องเป็นเตี้ยนจู่แน่ๆเลยที่เป็นผู้นำของทางอู่เฟิงค่ะซึ่งถ้าฟังดูดีๆนะคะก็จะมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยซ่างกวนนะซ่างกวนเฉียนนั้นไปแทนที่เหมือนกับเตี้ยนจู่ในการประชุมปกติของอู่เฟิงนะคะแล้วนางนั้นจะรู้ได้อย่างไรล่ะถ้านางนั้นไม่ได้มาจากอู่เฟิงด้วยค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะคือถ้าไม่ใช่อู่เฟิงก็ไม่สามารถจะเข้าไปร่วมประชุมของทางอู่เฟิงได้ดังนั้นแล้วนะคะก็จึงอธิบายฉากนี้ได้เพียงว่ากงซางเจียนนั้นรู้แต่ว่าก็ปฏิเสธที่จะเปิดเผยว่าซางกวนเฉียนนั้นก็เป็นแบบมือสังหารอะไรแบบนี้ของอู่เฟิงค่ะเพราะฉะนั้นก็คือผู้ชายนะคะรู้แต่ว่าไม่เปิดเผยแล้วแน่นอนว่านะคะอินเวยซานอีกเช่นเดียวกันค่ะก็กงจิ๋วอี้นั้นนะคะจริงๆแล้วก็สงสัยแล้วก็ในที่สุดก็รู้ความจริงค่ะแต่ถามว่ารู้ความจริงแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมอุ๊ยกงจิ๋วอี้เป็นคนใจอ่อนอ่ะเพื่อนๆก็รักนางเอกมาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่า จะรู้ตัวตนที่แท้จริงของนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้จะเป็นปัญหาอะไรสำหรับเขาเนาะเขาก็ยังคงปกป้องอินเวยซานอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็เหมือนกับว่ายังไงดีล่ะคืออีกนิดนึงอ่ะก็เหมือนกับเขานั้นจะนำภัยพิบัติมาให้ตระกูลกงแล้วล่ะพระเอกของพวกเรานะคะเพราะว่าความรักค่อนข้างมีผลกับเขาเยอะค่ะก็ก็เอาเป็นว่านะคะโดยสถานการณ์โดยรวมแล้วถ้าเป็นกงจื่ออี้สมัยเก่านะคะสมัยแบบต้นๆเรื่องเนี่ยเขาก็คงเหมือนกับไม่สนใจเกี่ยวกับสถานการณ์โดยรวมเท่าไหร่นะคะเรื่องหัวใจก็จะเป็นหลักค่ะแต่หลังจากที่เขาได้รับภาระนะคะเป็นประมุขของตระกูลกงแล้วเนี่ยก็ทำให้เขามีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเขาก็เชื่อฟังคำคำสั่งของบรรพบุรุษนะที่แบบว่าไม่ให้เขานั้นออกจากตระกูลกงไปนะคะเพราะว่าเขานั้นมีรอยสักที่แบบอยู่ด้านหลังของเขาอะไรแบบนี้ค่ะเขานั้นก็ปฏิบัติตามนะคะณจุดนี้นะคะเราก็จะเห็นถึงความมาลุมมาตุ้มกันอยู่เนาะทางฝ่ายอูเฟิงอ่ะจริงๆก็มีผู้ชายอ่ะแต่ว่าก็ส่งผู้หญิงเข้ามาอย่างเดียวเลยนะคะเพราะรู้ว่าตระกูลกงนี้ผู้ชายเยอะค่ะแล้วพอเข้ามาปุ๊บมันก็ต้องเกิดกรณีแบบตกหลุมรักนะคะไม่ใครก็ใครตกหลุมรักแล้วก็เรื่องนี้ใครตกหลุมรักก่อนก็แพ้ค่ะเพื่อนๆ ถือว่าแพ้นะคะแต่ว่าก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือในบทละครน่ะทำให้แบบ คนที่เป็นคู่คู่เนี่ยตกหลุมรักในช่วงแบบช่วงเดียวกันถึงแม้ว่าจะปากแข็งหรืออะไรก็ตามนะคะมันก็เป็นจุดดึงดูดเนาะของพล็อตละครที่ทำให้พวกเรารู้สึกว่าอยากจะดูแล้วก็อยากจะรู้จุดจบของแต่ละคู่ว่ามันจะไปสุดทางที่ตรงไหนนะคะแล้วเราจะเห็นได้ว่าอย่างอย่างการฝึกคนของอู๋เฟิงเนี่ยก็จะฝึกมาดีๆค่ะไม่ว่าจะเป็นกิริยามารยาทการศึกษาอะไรแบบนี้แล้วก็รวมทั้งมีวิชายุทธด้วยทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็มีความฉลาดไหวพริบดีจากนั้นก็ส่งเนี่ยค่ะส่งพวกนางเข้ามาไว้ในตระกูลกงนะคะถ้าเรามองไปที่ภารกิจเนาะของผู้หญิงเหล่านี้ของอูเฟิงที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้มีคำสั่งไหนที่แบบว่าเด็ดขาดว่าจะต้องฆ่าคนนั้นคนนี้เลยนะเพื่อนๆสังเกตไหมก็เหมือนกับว่าเข้ามาเพื่อที่จะแบบมาคลองใจของของคนในตระกูลเฟิงให้ได้โดยเฉพาะแบบผู้ชายที่เป็นเจเนเรชันต่อไปที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่ดูแลตระกูลกงเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดความรักกับเหล่าผู้หญิงของอู๋เฟิงเนาะมันก็สามารถจะแบบว่าทำลายได้ง่ายขึ้นน่ะจากที่เราดูนะคะถ้าเกิดว่ามีคำสั่งอย่างเฉียบขาดว่าเออต้องฆ่านะก็คือหาโอกาสฆ่ากงซางเจี๋ยหรือไม่ก็หาโอกาสฆ่ากงจื่ออี้อะไรแบบเนี้ยซึ่งก็ผู้ชายก็ไม่น่าจะรอดเนาะเพราะว่าการอยู่ด้วยกันก็ใกล้ชิดกันมากๆเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรอันนี้เราคิดคิดนอกรอบเพื่อนๆเพราะว่าละครมันจบไปแล้วนะคะคือมันทำให้เราก็สับสนมากๆเลยอะว่าเออเหตุใดมันจบแบบไม่จบอย่างนี้นะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ก่อนที่จะตัดจบแล้วเพลงขึ้นสามารถจะบอกถึงตัวตนของเตี้ยนจู่ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันมาหลังม่านใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าพวกเราเดาก็คือเตี้ยนจู่เนี่ยก็จะต้องเป็นทายาทนะคะของทางตำหนักลมนั่นแหละที่อยู่บรรพตหลังนะคะ ของทางด้านตระกูลกงแล้วก็ออกมาข้างนอกเพราะว่าไม่ไม่ถูกใจนะคะกับกฎระเบียบของตระกูลกงก็ถือได้ว่าเป็นผู้ทรยศตระกูลกงนั่นเองค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มีเหตุผลที่จะมาสนับสนุนณจุดนี้ว่าเตี้ยนจู่นั้นจะต้องเป็นทายาทแน่ๆเลยเป็นผู้อาวุโสของลมของตำหนักลมนะคะก็เพราะว่านางนั้นเป็นผู้ที่สอนนะคะศิลปะการต่อสู้ไอ้เพลงกระบี่ชิงเฟิงอ่ะให้กับทางด้านนางเอกของพวกเราก็คืออินเวยซานนั่นเองซึ่งอินเวยซานนั้นสามารถจะใช้ได้ตั้งแต่กระบวนที่หนึ่งยันกระบวนสุดท้ายนะคะซึ่งก็เป็นศิลปะการต่อสู้ของทางบรรพตหลังตำหนักเฟิงนั่นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะในต่อมาเนี่ยเมื่อตอนร่วมมือกับกงจื่ออี้แล้วก็ทางด้านของกงซางเจียนะคะก็ถือได้ว่าทรงพลังเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับไอ้เพลงกระบี่ชิงเฟิงณจุดนี้นะคะก็ช่วยทำให้ตระกูลกงนั้นรอดพ้นภัยพิบัติมาได้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ยืนยันได้อีกจุดหนึ่งว่าเตี้ยนจู่นั้นน่ะน่าจะใช่แน่ๆเลยก็คือเป็นทายาทของของทางด้านบรรพตหลังนี่แหละนะคะจุดที่สองนะคะก็คือชื่อของอู๋เฟิงนั่นแหละค่ะอู๋เฟิงมันมีคำว่าเฟิงที่แปลว่าลมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชิงเฟิงอู๋เฟิงแล้วมีเฟิงอยู่ร่วมกันก็ต้องเป็นปรมาจารย์เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นปรมาจารย์คนนี้ของอูเฟิงก็คืออดีตปรมาจารย์นะคะท่านผู้เฒ่าของตำหนักลมจากตระกูลกงนั่นเองค่ะสองตรรกะนี้นะคะมันก็สามารถจะเอามา ยืนยันความเป็นเตี้ยนจู่ได้แล้วล่ะก็ไม่แปลกใจนะคะที่ทางด้านของอูเฟิงนั้นจะกลายเป็นฐานในการฝึกเจ้าสาวของทางตระกูลกงค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะไอ้ปัญหามากมายในฉากละครเรื่องนี้นะคะก็ทำให้พวกเรารู้สึกแบบอย่างหวานเนี่ยก็ยังรู้สึกแบบนึกถึงอยู่เลยอะนั่งแล้วก็ยังนึกถึงอยู่เลยนะคะว่าอยากจะให้สร้างไปจนสุดจริงๆเลยนะคะเพราะว่าจุดจบของทุกคนมันต้องมีสิมันต้องไม่ค้างเอาไว้แบบนี้นะคะเอาเป็นว่านะคะส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงอะที่ถูกส่งเข้ามาจากอู่เฟิงนั้นในที่สุดสุดท้ายแล้วนะคะจากยี่สิบสี่ตอนก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่ทรยศ <laughs> คนที่ทรยศต่ออูเฟิงทั้งนั้นเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ